สวัสดีค่ะ Baan SinnSonn นะคะ วันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูถุงห่อฝรั่งนะคะ ที่ เราใช้มาได้สักพักหนึ่งนะคะ ก็ปกติก็จะใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ แล้วก็ถุงพลาสติกค่ะ คือใช้ถุงพลาสติกห่อก่อน แล้วก็ ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ห่อทับเพื่อกันแสงนะคะ ทีนี้มี ช่วงนี้แหละที่หากระดาษหนังสือพิมพ์ยากนะคะ ก็เลย หาดูถุงห่อผลไม้ ใน Shopee นะคะ ก็เลยไปเจอแล้วก็ลองสั่งมาใช้ดูนะคะ ก็เขาก็จะเขียนว่าเป็นถุงห่อผลไม้ ซึ่งเป็นสีขาวขุ่นแบบนี้นะคะ อันนี้ไซส์6 คูณ 13 นิ้วนะคะ แล้วก็ที่ก้นน่ะเขาจะมีรูไว้แล้วเราไม่ต้องมาเจาะ เองนะคะ แล้วก็ห่อได้เลย นะคะ นี้เดี๋ยวจะมาดูว่ามันโอเคไหม ใช้ได้ผลดีไหมนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ที่ซื้อมานะคะ นี่นะคะ แล้วก็มาถึงก็มาห่อได้เลยนะคะ ทีนี้สิ่งที่เจอนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูนะคะ อันนี้คือ ผงเป่าสือนะคะที่ห่อ โอ้ย สิ่งที่เจออันแรกเลยนะคะ ก็คือ ที่สวนเนาะยังมีมดอยู่ อย่างเงี้ยค่ะ เห็นรอยไหมคะ นี่มดมันเจาะได้อยู่นะคะ เห็นมดเดินไหมคะ นี่นะคะ มดยังเจาะเข้าไปได้อยู่ แต่ถึงมดเจาะแต่เท่าที่ห่อมาก็คือไม่มี แมลงวันทองอะค่ะ ก็ ถ้าเราห่อไปแล้วอะแมลงวันทองก็จะเจาะไม่ได้ ถึงมันจะมีรูที่มดเจาะมันก็เจาะไม่ได้ มดก็แค่เข้าไป แต่ก็ไม่ได้ทำให้ลูกเสียหายอะไรนะคะ แต่ก็คือมันสามารถเจาะได้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูทางแตงโมทางโน้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแตงโมนะคะ ที่ห่อไว้ เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูนะคะ ลูกที่แบบห่อนานแล้ว นี่นะคะ ลูกใหญ่แล้ว คือจะเห็นได้เลยว่าถึงถุงจะเป็น สีขาวขุ่น แล้วก็ คุณสมบัติตามที่เขียนคือกันแสงได้ นะคะ แต่ว่าพอเวลาใช้จริงเนี่ย เราจะพบว่าฝั่งที่ลูกผลไม้เราอะฝรั่งเรา สัมผัสกับ แดดตรงๆอะฝั่งไหนที่แบบมีแดดอะ มันก็จะไม่ บังแดดได้ 100%นะคะ แกะไม่ได้ เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะ เนี่ยถ้าดูจากข้างนอกไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหม ดูนะคะ ฝั่งนี้คือฝั่งที่โดนแดด สีมันจะออกเหลืองเลยอะกับฝั่งนี้คือเขียว ดูนะคะ ดูสี นี่เหลือง นี่เขียวนะคะ คือฝั่งนี้โดนแดดเลียค่ะ เนี่ยให้ดูนะคะ เป็นหน้าตาแบบนี้ เหมือนถ้าดูฝั่งเดียวเหมือนฝรั่งแบบ แก่แล้ว แต่จริงๆมันยังเขียวอยู่นะคะ คือฝั่งนี้โดนแดดเลีย อย่างนี้นะคะ ดูสีจะเห็นชัดเลย ตรงนี้ฝั่งที่โดนแดดเลียนะคะ ก็คือถุง ก็จะยังไม่ได้กันแสงได้ดีเท่ากระดาษนะคะ ลูกนี้ก็เหมือนกัน มองจากข้างนอกก็เห็นนี่นะคะ ตรงนี้สีจะออกเหลืองเลยเพราะโดนแดดเลียนะคะ ส่วนอีกฝั่งนึงยังเขียวอยู่เลยนะคะ อย่างนี้คือยังไม่แก่ คือถ้าเราดูฝั่งเดียวเราอาจจะแบบเหมือนมันแก่แต่จริงๆยังไม่แก่นะคะ ทีนี้เวลาโดนแดดเลียก็จะมีผลกับรสชาติค่ะ รสชาติก็จะไม่อร่อยค่ะ ตรงที่โดนแดดเลียนะคะ มันก็จะจืด นะคะ อันนี้อีกข้อหนึ่งที่เจอจากการใช้ถุงเนี้ยนะคะ แล้วก็ นี่เหมือนกัน ถ้ามีมดก็คือ มัน เจาะได้นะคะ แล้วก็มันเปราะนิดนึงอะนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ นี้นะคะ นี่คือหงจ้วนสือนะคะ นี่คือ พอไซส์ลูกที่แบบ อันนี้คือถุงขาดเลยนะคะ ไซส์ลูกที่กำลังจะเก็บได้เนี่ย เรามาโดนนิดเดียวก็คือขาดเลยเห็นไหมคะ ค่อนข้างเปราะ คือจริงๆเหมือนกับเขาน่าจะออกแบบมา ให้ใช้แค่พอ ห่อประมาณ2เดือนถุงก็หมดสภาพพอดีนะคะ ประมาณนี้ นะคะ แต่อันเนี้ยยังไม่แก่จัด ก็ผุแล้วนะคะ เนี่ย ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือที่เจอนะคะ อันนี้ก็อีกลูกหนึ่งนะคะอันนี้ก็แตงโมเหมือนกันจะเห็นเลยนะคะ ว่าแดดเลีย นะคะ ฝั่งนี้แบบเหลือง ฝั่งนี้เขียวอยู่เลยนะคะ เนี่ยนะคะ แล้วก็มดนี่นะคะมดยังเข้าได้อยู่นะคะ ทีนี้ สำหรับตัวเองนี่ก็สั่งมาก็ไม่ถึงกับเยอะมาก แต่ก็มีปริมาณ ขนาดหนึ่งเหมือนกันก็เลยยังต้องใช้อยู่ใช้ให้หมดนะคะ แต่ว่า ต้องใช้กระดาษห่อ อยู่ดีนะคะ ควรจะใช้กระดาษอันนี้ก็คือ พอดีกระดาษหนังสือพิมพ์ช่วงนี้หมดก็เลยเอาถุงขนมที่มีอยู่ที่บ้านนะคะมา อะแดปแล้วก็ ห่อป้องกันก็คือเราใช้ถุง UV ที่เราซื้อมานี่แหละ แล้วก็เอากระดาษ ห่ออีกทีเพื่อกันแดดเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ส่วนตัวเราเลยก็เลยคิดว่า ถุงนี้ถึง จะ กัน UV ได้แต่ว่ากันแดดยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ยังไงเราก็ต้อง ใช้กระดาษมาห่อ อยู่ดีนะคะ เพื่อให้ ไม่มีผลกับ สีผิวแล้วก็รสชาติด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวคงจะ เริ่มหาอย่างอื่น มาห่อนะคะ เดี๋ยวรอดูต่อไปว่าเราจะใช้อะไรห่อนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถุงห่อแล้วก็กระดาษปิดแดดไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็คงยังใช้ต่อไปนะคะ บางต้นไม่มีกระดาษก็ยังห่อแบบนี้อยู่ นี่นะคะ ดูแตงโม เห็นไหมคะ เนี่ย ฝั่งนี้คือแบบ ฝั่งที่โดนแดดนะมันจะขาวเหลือง อีกฝั่งหนึ่งเขียว เห็นไหมคะ เนี่ย มันก็จะมีผลกับรสชาติอยู่นะคะ โอเคค่ะ เพื่อนๆก็ลองดูนะคะว่า จะโอเคไหม แต่ราคาก็ไม่แพงนะคะ อุ้ย งู ราคาก็ไม่แพง งู ตาย ค่ะสำหรับ วันนี้นะคะ เราก็จะขอสรุป ด้วยความเห็นส่วนตัวนะคะ หลังจากที่ใช้ถุง ห่อฝรั่งรุ่นนี้นะคะ ก็ ข้อดีก็คือ ถูกหาซื้อง่ายนะคะ แล้วก็พร้อมใช้เลย เพราะว่าเขาเจาะรูมาให้แล้วนะคะ ซื้อมาเสร็จปุ๊บก็ ห่อได้เลยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือกันแมลงวันทองได้ ดีนะคะ ส่วนข้อเสีย ที่เจอกับตัวเองก็คือ ถุงฉีกขาดแล้วก็เปราะง่ายนิดนึงนะคะ แล้วก็ ยังกันแสงสำหรับฝรั่งนะคะ ยังไม่ ดีเท่าไหร่นะคะ ต้องใช้กระดาษเพราะว่าฝรั่ง เราทำลูกเนี่ยเราอยากให้ผิวสวยด้วยนะคะ ผิว ขาวสวยด้วยนะคะ ทีนี้ก็ตัวนี้ก็ยังไม่ตอบโจทย์เรื่องป้องกันแสง การใช้กระดาษก็ยังจำเป็นอยู่นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ย เอาจริงๆเราไม่รู้ว่าถุงรุ่นนี้นะคะ เขาผลิตมาเพื่อห่ออาจจะเป็นห่อผลไม้อย่างอื่นหรือเปล่า อันนี้ถ้าเพื่อนๆพี่ๆทราบก็คอมเมนต์แนะนำไว้ได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่าเป็นถุงห่อฝรั่งเขาเขียนว่าเป็นถุงห่อผลไม้นะคะ อาจ จะไว้ห่อชมพู่หรืออะไรอย่างอื่นหรือเปล่า ทีนี้เราก็ adapt เอามาใช้กับฝรั่งเองนี่อาจจะไม่เราอาจจะใช้ไม่ถูกประเภทเองนะคะ ก็เลย ฝรั่งก็เลยยัง มีถูก แดดเลียนะคะ อย่างที่ให้เพื่อนๆดูไปนะคะ เนี่ยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราเจอนะคะ ก็แก้ปัญหาโดยการใช้กระดาษห่อ ซ้ำอีกเหมือนเดิมก็ใช้ได้นะคะ โอเคค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆมีคอมเมนต์แนะนำ การใช้งาน หรือว่าถุงนี้เขาใช้เพื่อห่อผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คอมเมนต์ แนะนำไว้ได้เลยนะคะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมนะคะ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Baan SinnSonn ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ว้าว